ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นวันที่ 18 พย
เจ้าตัวแบบ
กับผลงานเพลงยังลูก
ถามลูกหรือยัง
เอิ้นฮักนางเอกน้อยจ้ะ
นี่
อยากฟังว่าล่ะอยากฟังว่าล่ะ
สักท่อนไหมลูกสักท่อนไหม
สักท่อนเอาท่อนหัว
กรลำอันนี้กรลำ
เอาขยับตัวเข้ามาใกล้ไมค์นิดนึง
มือแหวกผ้าม่านน้ำตาไหลผ่านลิ้นสองพวงแก้ม สาดสายตามองแนมแนมแนมแล้วก็บ่เห็นพี่ อยู่ใส่เด้นอคือบ่มาพ้อกันหน้าเวทีน้องท่าแห่งใจอยากเห็นหน้าพี่
ซับนี่
เนี่ย น้ำจิ้มน้ำจิ้ม น้ำจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มนะครับ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงน่าจะเป็นวันที่ 18 นะครับ แล้วก็ส่วนผลงานเพลงของพอครับ
ครับ
ยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอายครับ
ติดตอนนี้กำลังตามหาพระเอก
เพลงนี้ฟังเราเซ่เลย
MV อยู่
ครับได้แล้วพี่เพชรสารัตน์
โอเคครับ
ครับ แล้วก็น้องโชเฟียพี่บ้านแพงนะครับก็จะปล่อยเร็วๆนี้
ฝากอีกหนึ่งคนเนาะศิลปินที่จะมาอยู่กับเรา
ครับแล้วก็ปล่อยไปเมื่อกี้เป็นของพระเอกวัดครับกันน้ำตามาเตยกันน้ำตาออกมาเตย
ครับ
ครับแล้วก็ออมแอมครับนางเอก
ก็จะมีอีกหนึ่งเพลง
ครับ
ฝากติดตามผลงานของศิลปินของเราด้วย
ครับ
เอาเองสุดท้ายแล้วฝากหน่อยเร็ว
ค่ะ ลาก็ขอฝากผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเด้อจ้าเด้อถึงสิบ่ติดหนึ่งมาแรงแต่ก็ลาก็ฝากพ่อๆแม่ๆซอยดันซอยแชร์แล้วก็ซอยเชียร์เป็นกำลังใจให้ลาแล้วก็ทีมงานสาวน้อยทุกคนแหน่เด้อจ้าบ่ว่าสิออกผลงานเพลงใด ก็ฝากแชร์ฝากเชียร์แหน่เด้อค่ะเด้อ
โอเค
ขอบคุณครับ
พ่อแม่รอเต็มที่อยู่แล้ว <laughs>
<laughs>